แรกครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เราก็จะเห็นว่า reset มันยังตัดอยู่นะครับ ให้เราไปเปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้หมุนออกนะครับ แล้วเรากด reset ครับ พอ reset เขียวแล้วให้เรากลับบ้านครับ กดตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็รอ x y z มันเป็นสีเขียวนะครับ พอมันเป็นสีเขียวเสร็จแล้วครับ มันก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัดเลย
การใส่ดอกต้องใช้คอเหล็ก ให้เท่ากับดอกนะครับ นี่ตัวรองครับ กดเข้าไป แล้วเราก็ใส่เข้าไปเครื่องครับ ใส่เข้าไปแล้วใส่ดอกครับ ใส่ดอกเสร็จไปแล้วขันเข้าครับ สั่นให้แน่นพอตึง ศูนย์ครับ ตั้งค่า x ครับ ให้เอาดอกไปแตะที่ชิ้นงานด้านล่างครับ ให้แตะค่อยๆหมุนครับ พอแตะที่ชิ้นงานเสร็จแล้วมากดเซตศูนย์ครับ
ใส่ลบสามนะครับ
แล้วเราก็ใส่ลบสามลบขนาดดอกครับ นี่ค่า x ครับ ค่า y นะครับ เข้าไปก็ให้ดอกมาแตะที่ชิ้นงานด้านล่างครับ ค่อยๆแตะ แตะที่ชิ้นงานแล้วมา เซตศูนย์ครับ ใส่ลบสามลบขนาดดอกครับ เข้าไปเสร็จแล้วมาหาค่า z นะครับ แล้วเรามาแตะที่ชิ้นงานด้านบนนะครับ แล้วเราค่อยหมุนดูนะ แต่ที่ชิ้นงานแล้วเรามาเซตศูนย์เหมือนเดิม ค่า Z ต้องอันนี้หรอ
อืม
ลบปะ
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
ค่า Z ไม่ต้องลบนะครับ
ค่า y y เซตศูนย์ x ลบสาม y
นี่ครับตามการตั้งศูนย์ครับ
วิธีการโหลดโปรแกรม G-Code นะครับ ให้เราเอาไฟล์ G-Code ของเรามานะครับ กด เอ่อ copy ครับ แล้วก็วางไว้บน desktop นะครับ ถ้าไม่วางไว้บน desktop มันจะไม่อ่านนะครับ เราวางไว้บน desktop แล้วครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ แล้วเราไปที่โหลด G-Code นะครับ ไปที่ desktop นะครับ เราก็เลื่อนหาไฟล์ของเราที่เรา copy วางไว้นะครับ ถ้าใครไม่เจอไฟล์ตัวเองให้กด ตรงนี้นะครับ ไฟล์ all file กด all file นะครับ